สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาทำนมหมีคาราเมลหวานน้อย เราไปทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีนมหมี นมข้นจืด นมข้นหวาน น้ำเชื่อม แล้วก็คาราเมลนะคะ น้ำเชื่อมอยู่ที่ 10 ml นะคะ บีบคาราเมลเข้าไปให้ได้ 15 ml นะคะ นำส่วนผสมทุกอย่างเข้าพร้อมกันเลยนะคะ จะมีนมหมี 1 กระป๋อง นมสด 35 ml นมข้นหวาน 35 ml แล้วก็น้ำเชื่อมบวกคาราเมล รวมกันแล้วได้ 15 ml นะคะ ขออภัยมีสิ่งมารบกวน น้องผึ้งนั่นเอง <laughs> ตามด้วยครีมเทียมนะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เทลงไปที่โถปั่นได้เลยนะคะ ใครชอบมันก็ครีมเทียม 2 ครึ่งได้เลยนะคะ ส่วนน้ำแข็งแนะนำให้เป็นน้ำแข็งบดละเอียดนะคะ ขั้นตอนนี้คือไปปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้นมหมีคาราเมลปั่นนะคะ หวานน้อย สำหรับคนที่หวานน้อยนะคะ สำหรับคนที่ชอบหวานน้อยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า